อยู่บ่
มาสิแม่เว้ย
พี่บอย อยู่ไสล่ะ อยู่บ่เนาะพี่บอย บ่มีว่ะ ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ พี่บอย สวัสดีครับผมปุ้ยเจบีเรคคอร์ดครับป้าพี่น้องชาว YouTube เข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีเรคคอร์ด ชาแนล มื้อนี้ ทางน้องๆก็โทรหาว่าตั้มวังดู่ บ่รับการรักษา ให้หมอโทรมาหาพี่บอยให้พี่บอยไปหับออกมา ว่าสั่นนะครับก็เลย สิมาถามจากปากพี่บอยมึง จักเราอยู่บ่ระวังบ่บุ สิถามมึงให้ฮู้แล้วก็สิมา ถามเรื่องตั้มวังดูนำแล้วก็ มาถามธุรกิจ ทานชาโค หรือซาโดนี่ละจักอย่างนี่ละเดี๋ยวจะไปถามเราว่าเราเฮ็ดจังได
ปุ้ย
อยู่เฮือนบ่บุนี่ พี่บอย อยู่บ่
มาสิแม่เว้ย
พี่บอย อยู่ไสล่ะ อยู่บ่เนาะพี่บอย บ่มีว่ะ ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ พี่บอย พี่จ้า ใช่ว่ะ พี่บอย ใช่ว่ะ โอ้โห ไปไปไป สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ยังอีก
โอ้ย
คุย
ผมปฏิถามเรื่อง ตั้มไหมเบอร์เป็นจะไหน
ตั้ม ไม่บอกก็รู้แล้วถามเรื่องอะไร ก็
มันเป็นยังมันบ่รักษามันสั่งเสีย เขาสั่งเสียคนนั้นคนนี้อะพี่
นี่เดินออกมาอยู่ครับ ให้ไปอยู่โรงพยาบาลก็ ให้หมอโทรมาบอกว่าอยาก กลับบ้าน
อืม
เมื่อวานโทรมาก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็เลยให้ใจขวัญไปผมติดงานนะครับก็ อยากกินโน่นนั่นนี่
อืม
แล้วก็วันนี้ หมอก็โทรมาไอ้ทาง พยายามอะโทรมานะครับ
พยาบาล
พยาบาลเขาพยายามช่วย โทรมาก็บอกให้ คนป่วยปฏิเสธการรักษา
อ๋อ
อยากกลับบ้าน
บอกว่าคนป่วยปฏิเสธการรักษา
อยากกลับบ้าน
อยากเมื่อบ้าน
ไอ้เมื่อบ้าน ก็ไปรับนะแล้วมาก็ทำคลิปให้ดูแหละ ตอนนี้เมื่อกี้ก็เดินออกมาสองรอบสามรอบเดินหาคนคุย
ไม่มีใครอยากคุย
ไม่มีใครคุย
เขาก็กลัวเนาะ
ผมก็นำทำงานอยู่เสร็จแล้วก็เมื่อกี้นะเดิน มากราบเท้าผมกราบตีน
เออ
ก็ผมก็ผมจะรูปไปเลยจะรูปคิดได้
<laughs> ลืมข้าวเหรอ
มึงทำอย่างที่พี่บอกแหละขอ อย่าออกไปข้างนอกอย่าไปวุ่นวายกับใครอย่าไปแพร่เชื้อให้ใคร
แค่เสื้อ
แพร่เชื้อเอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
ไปแพร่เสื้อ
เขามาสั่งเสียด้วยเหรอ
สั่งเสีย ไม่รู้จะซ่อมได้หรอผมก็บอกว่า
ไม่ มันก็ละเสีย
ที่เดินมาบอกว่า นั่นนะอกหายใจไม่ออก คือ ผมไม่ใช่หมอ
พี่ไม่ผายปอดให้เขาเหรอ
ตดใส่ปาก คือมันทำอะไรไม่ถูกครับบอกว่าให้เองไปอยู่โรงพยาบาลเองก็ไม่อยู่ จะให้มาอยู่บ้านก็มาบ่นหายใจไม่ออกก็จะให้พี่ทำไงวะมันก็บอกไม่เป็นไร
ถามมันมีคนเม้นมาว่าเหมือนพวกเรา
สร้างภาพ
จะชังมันไม่ใช่ คือที่สั่งมันแห้งเนาะซุ่มเจ้าผมก็ตอบไปว่าผมไม่ได้ชังนะตรงกันข้ามรักษาด้วยซ้ำ
ผมเกลียดเลย
เกลียดเลยเหรอ <laughs> เกลียดใคร
แต่ทำไงได้อ่ะ
ก็ต้องรักษาไง
ต้องรักษา มันอย่างที่บอกวัตถุประสงค์ก็คือไม่อยากให้มันไปแพร่เชื้อ นี่ครับเรื่องประเด็นคือไม่อยากให้ไปแพร่เชื้อ
แพร่เสือ
แพร่เชื้อ กับใคร ทำไงได้ก็ให้ขอให้มันอยู่ข้างในอยู่ที่นี่ป่วยตายที่นี่
เครื่องอำนวยความสะดวกก็มี
เพราะลงพยายามมันก็ไม่ไปไปอยู่เขาก็พยายามช่วยแล้วมันก็ออกมา จะให้ผมทำจังไหนอะครับพี่น้อง โอ้ยหงึดไหล มาสีแม่มันนี่
สีเขา <laughs> ติดเหลืองสันเนาะสีเขามันสอบนึงเดียวมันแบกย่างกลับเมื่อบ้านอยู่ใส่บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่ใส่กบนะ
โอ้ยแค่มันถือถุงข้าวกินยังเงี้ย
<laughs> พี่อย่าไปทำ
จะให้มันแบกได้ไง
อย่าไปทำล้อเลียน
นี่เรื่องจริงล้อเลียน
<laughs> ล้อเลียนเนี่ย
ไม่ล้อเรื่องจริงคือวันนี้มันประสาทผมจะกินแล้วผมจะเอาไงกับมันดี
พี่เหนื่อยไหมกับตั้มเนี่ย
ฮะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
จิตแล้ว
แต่มันท่อ
มันท้อ <laughs>
กับชีวิตมันไม่รู้จะทำไง
ดูแลกันไป ดูแลกันไป เดี๋ยวมันก็คิดได้มันกลัวตายจริงๆมันก็ไปรักษา
ก็นั่นไง
ก็มันกลัวตายจริงๆมันก็ไปรักษา
พอเมื่อกี้ออกมาเหมือนจะให้ไปหาหมอบอกไม่พาไปแล้วนะ
<laughs>
ไปไหมหาหมอไม่ไปครับไม่ไปก็ดียิ่งกลัวมันตอบว่าไปครับอยู่ ไม่รู้จะกี่เที่ยวไม่หรอกไม่ไปกี่ครั้งเขาก็เดี๋ยวเขาก็ด่าผมอีกมาอีกแหละมาแล้วทำไมไม่อยู่
ใช่ใช่ ใช่
เกลียดผมเบื่อคำถาม
มันไม่รักษาไม่ปฏิปต่อ ไปเขาด่าเนี่ยแหละ
ได้ดิดูพี่น้องเราพยายามช่วยเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าเขาต้องยอมอยู่โรงพยาบาลอยู่มันไม่ได้ไปแบกไปหามอะไรอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
ใช่
ห้องก็นอนอิสระมึงจะนอนชักว่าวมึงก็ชักไปดิใช่ไหมไม่มีใครมายุ่งมึงวุ่นวาย
อืม อืม
ไม่ติด
YouTube เนี่ย
ทุบ
YouTube
ไม่ติดอันนี้ไม่ติดเมื่อเช้าให้กล้วยไปเบลเลอร์เลยยังไม่ติดเลย
<laughs>
มัน คือขาดคนไม่ได้ เป็นโรคขาดเพื่อนไม่ได้
อืม
คือต้องมีคนคุยขนาดตัวเองป่วยผมว่าฝนตกนะเมื่อกี้ บอกเองไม่ต้องออกมาให้เหนื่อยเองเดินเองอยู่ข้างในเลยตายแล้วกูหุ้มไปเผาเองผมก็บอกตรงๆนะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
ที่เดินออกมาตะกี้นะ
ก็คือมา ฝนตกถนนลื่นอีกอ่ะกลัว
ลอง
เองจะเปียกอะไร
เดินแสลก
ถ้าเองมาอยู่เนี่ยปิดแมสหายใจไม่ออกเองก็อยู่ข้างในนู่นเนี่ยแล้วก็เปิดแมสคุยคนเดียวไป
เออ เออ เออ
มันก็ครับครับครับ เดินนักเลงยกไหล่เดินเข้าไปในบ้าน
เออเขาละสไตล์เขาแล้วครับตำบังดู
จริงสไตล์ โอ้ผมไม่ได้มาพูดเรียนล้อนะครับพี่น้อง
<laughs> ที่ ล้อเลียน
ไม่ล้อเลียนแต่มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้ว ก็เอาเดี๋ยวจะให้ปุ้ยเอาไปเลี้ยงนะครับ
ฮะฮะ
แล้วก็เลิกกับเมียไป
อยู่นี่แหละกว้างขวาง
หวง
กว้างขวาง
ผมก็เนี่ยทำเตาเผามันเนี่ย <laughs> พอดีตัวเลย
เนี่ยก็เป็นธุรกิจใหม่อีกอย่างพี่
กำลังออกแบ
ทำอะไรนะ
บนะครับนี้เอาหัวเข้านะครับเอาขาพันพับแขนไขว้หลังจบเลยครับปิดฝา
อ๋อ โอ้
โยนลงน้ำให้ปลาไหลกิน
ไม่ต้องนั่งยางแล้ว
ไม่ต้องเปลือง
ต้องโบกปูนไหม
ไม่ต้อง
อันนี้สำหรับตั้มวังดูหรือใคร
ไม่ใช่ <laughs> ถ่าน
ถ่าน
พูดไม่ใช่อีกเราเล่นนะพี่น้องอันนี้เป็นถ่านชาโคนะผมกำลังออกแบบเป็นชุดหนึ่งชุดเนี่ยมันจะเป็น3
เผาถ่าน
ใบ ดูก่อนว่าจะเอาแบบตั้งหรือแบบนอน ผมกำลังคิดอยู่ในหัวตอนเนี้ย คือภาวนาอย่าเพิ่งมากวนกูเลย
อย่าเพิ่งมาหมายถึงตั้มใช่ไหม
กูกำลังจะทำอะไรสักอย่างที่มันแบบเกิดประโยชน์กับชาวบ้านเขาบ้างทำให้เป็นต้นแบบแล้วก็ให้ชาวบ้านเขามีรายได้ เพราะว่าตอนนี้ผมสั่งปุ้ยให้ซื้อถัง นะครับหาถังให้หน่อย คนที่ดูอยู่อย่าขายแพงนะครับ ผมทำเพื่อช่วยญาติพี่น้องทำเพื่อช่วยสังคมทำเพื่อช่วยเป็นแบบอย่างต้นแบบแล้วก็หาเลี้ยงชีพตัวเองทั้งทีมงานด้วย
ชื่อเลยน้องเดีย
น้องเดีย ขายให้พี่ถูกเลยนะ <laughs> อย่าขายแพง แล้วเคยขายเท่าไหร่ก็ให้ลดลงมาต่ำกว่านั้นเอาบุญนะเราซื้อมาเราไม่ได้สร้างรายได้เลยเราซื้อมาแล้วเป็นต้นแบบแล้วก็จะเป็นวิทยาทานแล้วก็ไปสอนคนตอนนี้จะไปที่อำเภอดอนตูมจังหวัด สุรินทร์นะครับเพื่อไปตั้งปักหลักฐาน เอาทีมงานไปอยู่นู่นนะเขาเลยเมื่อเช้าก็ถาม ปุ้ยว่าบ้านทางนู้นอยู่ใกล้ไหมถ้าใกล้ก็อยากไปอยู่บ้านหรืออะไรบ่อยๆก็แวะไปดูให้หน่อย จะเอาเตาตู้ใหญ่นะครับ50 กระสอบไปไว้ที่นู่นเพื่อ เอาไม้ที่นู่นไม้ที่เขาขายไม้เป็นไม้ต้นนะครับสวนที่เขาซื้อมาไว้ผมก็จะขอแค่กิ่งมันนั่นเองเอามาเพื่อเอามาเลี้ยงดูลูกน้องนี่แหละให้อยู่ได้ ไหนๆออกมารายการแล้วก็ต้องไปให้สุดครับพี่น้อง
ฝากปิดคลิปไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ปิดอย่างนี้พูดให้
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพบกับจ่าบอยเจบีครับผมเพิ่งมาดูคลิปใหม่ใช่ไหมครับ
ปิดสิ
<laughs> ปิดนะ
แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะถามพี่เรื่องถ่านชาโคนแหละ
โอเค
คลิปนี้เดี๋ยวจะดูวิธีทำด้วย
พอปิด สำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ